ค่ะ ต่อที่ 12 นะคะ ต้องการหาเปอร์เซนไทล์ที่ 75 ไม่ยาก ไม่ยาก จริงเมื่อกี้แอบคำนวณของ Q3 แล้วใช่ไหม ควอไทล์ที่ 3 ถ้าควอไทล์ที่ 3 ได้แล้ว P75 จริงๆไม่ต้องคำนวณก็ได้ แต่เพื่อความชัวร์ เฮ้ย มันเท่ากันจริงเหรอ อ่ะ มาพิสูจน์ ต้องการหา P75 ใช่ไหมคะ ก็เริ่มที่ตำแหน่งก่อนเลยเนาะ ก็คือ PR สูตรของตำแหน่งนะคะ R ส่วนด้วย 100 ลูก คูณอยู่กับ N แล้วก็บวกด้วย 1 นะ ครูขอย่อนะคะ เป็นตำแหน่งของ P75 เท่ากับ 75 ส่วนด้วย 100 คูณอยู่กับ 7 แล้วก็บวกด้วย 1 เนาะ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เป็น 75 คูณ 8 ส่วนด้วย 100 ค่ะ ตัดได้ให้ตัดค่ะ ตัดทอนตัวเลขเนาะ ให้มันน้อยลงนะคะ เอาแม่ 25 ตัดละกัน 25 3 75 25 4 100 โอ้ my god 4 ขึ้นไปตัด 8 ได้อีกเนาะ 4 1 4 ค่ะ 4 1 4 แล้วก็ 4 2 8 เรียบร้อยค่ะ 3 2 เป็น 6 ได้ตำแหน่งที่ 6 อย่าลืมนะ 6 นี้คือตำแหน่งเนาะ เราก็มานับค่ะว่า เฮ้ย ตำแหน่งที่ 6 ตรงกับเลขอะไร มาดู 1 2 3 4 5 6 เรียบร้อยไหมคะ ตำแหน่งที่ 6 ตรงกับเลข 11 พอดีเลย จบ เพราะฉะนั้น สรุปนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้น P 75 ของเราก็มีค่าเป็น 11 เรียบร้อยค่ะ แอบชำเลืองดูข้อเมื่อกี้นิดนึง อ้าว เกิดอะไรขึ้น เราก็จะได้ข้อสรุปที่พิสูจน์ได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะว่า เฮ้ย Q3 นะ มีค่าเป็น 11 และ P75 ก็มีค่าเป็น 11 สรุปได้เลยว่า อ๋อ แสดงว่า Q3 มีค่าเท่ากับ อุ้ย ใหญ่ไปไหม P75 นั่นเองนะคะ ถ้าไปเจอที่ไหนนักเรียนไม่ต้องคำนวณแล้วนะคะ มันคือณตำแหน่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นค่าของข้อมูลก็ต้องเป็นค่าเดียวกันด้วย โอเค ผ่านไปแล้ว